สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมา ดูมะยมเชื่อมนะที่ถึงน้ำตาลนะคะคือน้ำตาลมากพอเนี่ยนะคะ สีเขาน่าจะสดใสนะคะเห็นไหมคะ สีเขาจะแดงสดเลยอันนี้ไม่ได้ใส่สีนะคะเนี่ยแดงโดยธรรมชาตินะคะ เนี่ยขณะที่เราเชื่อมอยู่เงี้ยนะคะเดี๋ยวเราเปิดไฟแรงๆอีกนิดนึง ตอนนี้ก็เชื่อม ได้ไปประมาณชั่วโมงครึ่งนั่นแหละคะเนี่ยตัวนี้นะฮะ ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะเนี่ยสีเขาเป็นไงคะสีเขาจะแวววาวนะคะ อัตราส่วนที่เราใช้ก็คือ <clears throat> โทษ มะยมเนี่ยสองกิโลกรัมนะคะคือคือ เอ่อกลึงเรียบร้อยแล้วนะจนนิ่มเนี่ยนะฮะสองกิโลกรัมนะคะ น้ำตาลทรายเราใส่ กิโลครึ่งนะคะอันนี้แบบไม่หวงน้ำตาลเลยนะคะเราไม่ได้ใส่สีนะ สีจะออกมาแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมฮะ สีมาออกมาสดใสเลยนะเราลองให้ลองให้อันนี้ น้ำเชื่อมเนี่ยแห้งนะฮะแห้งคากระทะเลยแหละนะแล้วให้มันอืม มะยมเนี่ยแห้งสนิทเลยนะคะแล้วเขาจะเก็บได้นานมากเลยค่ะเนี่ยอันนี้ไม่มีการใส่สารกันบูดนะคะ นะธรรมชาติเลยนะฮะไม่ใส่สารกันบูดนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะไม่มีอันตรายเนี่ยทำแล้วก็แจกเขากินนะคะ ไม่ได้ขายแล้ว ทำแล้วก็แจกชอบแจกนะฮะ อันนี้ไฟแรงไปนิดนึงที่จริงช่วงช่วงจะใกล้จะได้อย่างนี้เนาะ เนี่ยเราจะเอาไฟไฟอ่อนๆเนาะ ไฟอ่อนๆนะคะ เนี่ย แล้วก็ค่อยนั่นไปเรื่อยๆคือต้องใจเย็นแล้วเขาจะเหนียวนะคะเขาจะเหนียวนุ่มนะคะ นะฮะอันนี้อันนี้นะคะเราทำอันนี้นี่เราทำเมื่อคืนนะคะเนี่ยนี่เราทำเมื่อคืนเห็นนะสีเขาจะวาวไหมคะ จะวาวใสเนาะเนี่ยเนี่ย จะใสมากเลยนุ่มเลยนะคะเนี่ย นะฮะ ส่วนตัวนี้นะคะตัวนี้ขี้เหนียวน้ำตาลอืม เอ่อมะยมสองกิโลเนี่ยใส่น้ำตาลโลเดียวนะฮะเนี่ยสีเขาจะออกมาแบบเนี้ยนะฮะ จะออกมาแบบเนี้ยเป็นไงฮะ เปรียบเทียบดูแล้วอันไหนน่ากินกว่ากันคะเนี่ย ระหว่างขวามือกับซ้ายมือ นะ เพราะนั้นไอ้ซ้ายมือเนาะเออซ้ายมือเนี่ยไอ้สีแดงๆเนี่ยมันก็จะน่ากินกว่าใช่ไหมคะแล้วเก็บได้นานกว่า ส่วนตัวเนี้ยขวามือเนี่ยนะฮะ ขวามือเนี่ยเขาจะเก็บได้ไม่นานค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วเขาจะขึ้นรานะคะเขาจะขึ้นรานะคะ ราจะขึ้นนะเก็บลองใส่กล่องแพ็คพลาสติกไว้ขายเนี่ยขึ้นราเลยค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นก็เวลาทำมะยมเชื่อมเนี่ยถ้าขาย ไม่หมดง่ายเนี่ยเราต้องเผื่อด้วยนะคะเผื่อให้เป็นปีเลยล่ะนะฮะ แล้วมะยมเราก็จะเป็นไงไม่ไม่ขึ้นรานะฮะ ไม่เสีย ของด้วยนะฮะ เนี่ยนะฮะ ถามว่าใส่ปูนขาวกับปูนแดงเนี่ยต่างกันไหมไม่ต่างหรอกค่ะ ไม่มีต่างนะเหมือนกันนะฮะขอให้ถึงน้ำตาลนะอันนี้เป็นมะยมที่เรา เรากลึงเรียบร้อยแล้วเนาะเออเจอแดดหน่อยนึง เรากลึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะกลึงเอ่อแล้วก็แช่น้ำปูนใส่ไว้หนึ่งคืนนะฮะ แล้วเราก็มาล้างน้ำเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ล้างแล้วนะพร้อมที่จะ เอ่อเอาลงกระทะนะคะ เนี่ยให้เราเปรียบเทียบดูนะคะ เนี่ยอันนี้เราก็ล้างน้ำเปล่าแล้วก็บีบให้หมาดๆสักหน่อยนึงไม่ต้องแห้งมากนะคะนะอันนี้อันนี้เป็นมะยมที่กลึงแล้วเขาจะนิ่มนะคะ ลูกเขาจะนิ่มนะคะ ฉ่ำนะไปด้วย ไปด้วยน้ำก่อนจะใช้แล้วก็จะบีบๆสักหน่อยนึงนะ อ่าให้ดูนะคะให้ดูให้ดูเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบว่านะฮะ อ่ามะยมเราที่เชื่อมเนี่ยนะคะ น่าอร่อยขนาดไหนนะคะระหว่างถึงน้ำตาลกับ ไม่ถึงน้ำตาลนะฮะ แต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ เอาไปทำมะยมหยีได้นะคะไอ้สีนี้นะแล้วก็ใส่สีเพิ่มลงไปนะคือขณะที่เราคนในกระทะเนี่ย เราก็จะใส่สีบานเย็นลงไปเนี่ยที่เราทำให้ดูในคลิปที่แล้วเนาะที่มะยมหยีน่ะอ่า เราจะใส่สีสีลงไปสีบานเย็นมันก็จะออกสีม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเหมาะสำหรับไปทำมะยมหยีเพราะน้ำตาลไม่พอใช่ไหมน้ำตาลน้อยแล้วเราไปใส่น้ำตาลที่หลังอีกเนาะเออก็นั้นก็ก็เนี่ยก็เหมาะจะทำมะยมหยีได้นะฮะ มะยมหยีเขาก็เก็บไม่นานหรอกนะฮะถ้าถ้าเขาไม่ให้เขาเซ็ตตัวถึงขนาดนี้เนี่ยนะถึงมะยมเชื่อมเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเก็บนานๆก็คือ ให้ทำมะยม มะยมไอ้นี้มะยมมะยมเชื่อมนะแล้วทำเนี่ยเนี่ย ประมาณสองชั่วโมงมั้ง ถึงจะได้นะสองชั่วโมงเป็นอย่างน้อยอะนะ เนี่ยทำให้ออกมาขนาดนี้นะนะ สวยขนาดนี้แบบสีสดใสขนาดนี้เนี่ยนะฮะ เนี่ย นะคะ ทำไปก็กลืนน้ำลายไปเนาะอืมอร่อยอร่อยนะฮะ สวยไหมฮะสีสวยไหมคะท่านผู้ชมคะเนาะมันวาวใช่เนี่ยแล้วไม่ต้องไปเสียบไม้หรอกเนาะ ขี้เกียจเสียบใช่ไหม เอาใส่กล่องพลาสติกเลยกล่องเล็กๆกล่องละสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทหรือไปขายไปโลก็ได้โลละเจ็ดสิบบาทเงี้ยมะยมเราโลสิบห้าเนาะโอไปซื้อตลาดมานี่ไปเอาตลาดเออไปซื้อที่ตลาดเทศบาลสั่งเข้ามาสั่งเขายี่สิบโลได้มาสิบโลนะฮะเขาคิดโลละสิบบาทนะฮะไปซื้อตลาดยุพินใกล้ๆบ้านนะฮะ เขาก็ขายโลสิบห้าบาทเออก็ซื้อมาเพราะเราไม่ได้ไปปีนต้นเองเนาะเออไม่ได้ไปปีนต้นเองกลัวตก มะยมเนี่ยอย่าปีนมากนะถ้าปีนเนี่ยไม่ได้หรอกเดี๋ยวกิ่งเขาเปราะเนาะ กิ่งเขาเปราะหักง่ายจะตกลงมาแขนขาหักแล้วไม่คุ้มนะคะ เพราะนั้นก็ให้สอยเอาช้ำมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะคะเพราะเวลาเรามาทำเนี่ยเราก็จะล้างๆใช่ไหมฮะ เราจะล้างมะยมอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ ก็สอยลงมาเลยช้ำมั่งก็ไม่เป็นไรแต่ก็รีบมาทำนะคะเพราะถ้าช้ำค้างคืนเนี่ยมันจะเน่านะ มันก็จะเน่าเพราะฉะนั้นก็ ก็ให้รีบมาทำนะคะ เห็นไหมคะ อร่อยไหมคะ น่าอร่อยเนาะ เนี่ยเดือดแอ๊ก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 เลยนี่ เห็นไหมคะ เออ ทุกนี้น้ำมะยมเริ่มออกเนาะ แต่ก็ยังไม่เยอะนะ มันเริ่มออกเนาะ มันก็ยังแพงอยู่ บางทีไปซื้อตามชาวบ้านเนี่ย ก็โลละห้าบาทนะ เขาก็ช่วยสอยด้วย เราก็สอยเองด้วยนะฮะ ช่วยกันสอย ถามว่าทำแล้วไปทำอะไรต่อไหมเนี่ย ไปขายเหรอ เปล่า เอาไปแจกเพื่อนกิน เอาไปแจกคนรู้จักกิน เออ เนี่ย ใครอยากกินก็ เอ่อ ทักมานะคะ จะส่งไปให้กินนะ ให้ชิมฝีมือเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เหมือนฝัน channel ค่ะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็จะเอามานำเสนออีกนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ นะคะ กินไหมคะ เหมือนฝัน channel นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดูชัดๆ นี่เห็นไหมฮะ ใสนะ ใสใสมาก สวยมากเลย อ่ะดูตรงนี้อีก ตรงนี้อีก นี่ อันนี้อีกนะฮะ เอาอันนี้มะยมเชื่อมนะ เนี่ย เปรี้ยวหวานแค่นั้นนะฮะ เห็นไหมคะ อร่อย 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 เห็นไหม อร่อยมาก อ่า